ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากจะลองศึกษาการใช้งานเครื่อง CNC ด้วยโปรแกรม Mach 3 นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้รับเมนบอร์ดสำหรับควบคุมเครื่อง CNC ตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือ เมนบอร์ดตัวนี้เลยครับ Mach 3 USB สำหรับการใช้งานเครื่อง CNC นะครับด้วยโปรแกรม Mach 3 สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปศึกษารายละเอียดของเจ้าบอร์ดตัวนี้คร่าวๆกันก่อนนะครับ
โอเคครับ มาดูความสามารถของเจ้าบอร์ดตัวนี้กันก่อนนะครับ บอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดสำหรับซอฟต์แวร์ Mach 3 โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่า Breakout Board ความสามารถที่เขียนไว้นะครับ ตัวประมวลผลบนบอร์ดตัวนี้นะครับ สามารถขับความถี่ได้ที่ 100 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ตัวบอร์ดเนี่ยสามารถส่งสัญญาณเพลานะครับ สัญญาณเพลาเนี่ยใน 1 วินาทีเนี่ยได้ถึง 100 kHz นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับบอร์ด Arduino Uno นะครับ จะได้สูงสุดประมาณแค่ 30 กิโลเฮิรตซ์เท่านั้น ก็ถือว่าบอร์ดตัวนี้สามารถขับความถี่ได้สูงทีเดียวนะครับ สามารถที่จะรองรับ stepper motor ได้สูงสุดที่ 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละพอร์ตกันนะครับ แต่ละพอร์ตใน breakout board ตัวนี้ว่ามันสามารถต่ออะไรได้บ้างและทำอะไรได้บ้างนะฮะ terminal ตรงส่วนนี้นะครับ ที่มันเขียนว่า 5 โวลต์ ground XP XD YP YD ZP ZD AP AD ตรงนี้สลับต่อไป driver นะครับ stepper driver ของแต่ละแกนนะครับ ตัว P เนี่ยคือหมายความว่าเป็น pulse นะครับ หรือ step ตัว D จะหมายความว่า direction นะครับ direction ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 4 แกนนะครับ x y z แล้วก็แกน A ส่วนพอร์ตดำๆตรงนี้นะครับสำหรับต่อ hand wheel นะครับ ที่เป็นอุปกรณ์สำหรับหมุนขยับเคลื่อนแกน x แกน y แกน z ด้วยปุ่มหมุนนะครับ นี้นะฮะตรงนี้ ต่อไปมาดูพอร์ตตรงนี้กันบ้างนะครับ พอร์ต 10 โวลต์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เขียนว่า 10 โวลต์ตรงนี้ สามารถที่จะต่อไป VFD CNC Spindle นะครับ ที่จะสามารถควบคุมความเร็วรอบของ Spindle ได้นะครับ ที่เขียนว่า 10 โวลต์ ส่วนพอร์ต AVI ตรงนี้นะฮะ AVI AVI ACM ตรงนี้สำหรับต่อไปที่ VFD Spindle เหมือนกันนะครับ ส่วน 24 โวลต์ตรงนี้นะครับ กับพอร์ต DCM ตรงนี้คือไฟเลี้ยงนะครับผมไฟเลี้ยงเข้าบอร์ดตัวนี้ จะสามารถใส่ได้2ระดับนะครับ ก็คือ 12 โวลต์และ 24 โวลต์ ส่วนพอร์ตนะครับ input 1 นะฮะนี่ IN 1 IN 2 IN 3 IN 4 ตัวนี้สำหรับต่อพวก limit switch home switch นะครับ หรือไม่ก็ปุ่ม emergency stop นะครับ ต่อไปนะครับพอร์ต out out 1 out 2 out 3 out 4 ตัวนี้สลับเป็นตัวไปควบคุมตัว relay switch นะครับ อย่างเช่นว่าเราต้องการที่จะให้เปิด CNC spindle เปิดปั๊มน้ำนะครับ เปิดตัวพ่นหมอกต่างๆนะครับ ส่วนพอร์ตตรงนี้เป็นพอร์ต USB ธรรมดานะครับ สำหรับต่อไปยังเครื่อง PC หรือโน้ตบุ๊กของเรา
สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำรายละเอียดเจ้าเมนบอร์ด Mach 3 USB ตัวนี้นะครับว่ามันสามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาดูวิธีการต่อเมนบอร์ดตัวนี้นะครับกับ Stepper Motor Driver นะฮะแล้วก็เรื่องของการกำหนดค่าของโปรแกรม Mach 3 นะครับว่าจะมีวิธีการกำหนดยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Jume DIY ด้วยนะครับผม